แฉยับ สิงโตหยิ่ง ไม่เอาใคร หลังประกาศยศเรืออากาศตรี ถือเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ สำหรับอดีตนักร้องหนุ่มสิงโตสหรัฐ หิรัญธนภูวดลนะคะ หรือว่าที่รู้จักกันดีในชื่อของสิงโตเดอะสตาร์ค่ะ และที่บอกว่าเป็นความภาคภูมิใจของครอบครัวนั้น เพราะล่าสุดนะคะ สิงโตได้ถูกแต่งตั้งประดับยศเป็นเรืออากาศตรีแล้วล่ะค่ะ โดยปัจจุบันสิงโตรับราชการในสังกัดสถาบันเวชศาสตร์การบินกองทัพอากาศเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ แต่ล่าสุดนะคะ ก็มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์วิจารณ์แฉถึงพฤติกรรมของสิงโตค่ะ ที่เป็นคนหยิ่งแถมยังไม่เอาใคร แม้กระทั่งเพื่อนร่วมงานนะคะ หลังจากนั้นก็ได้มีชาวเน็ตอีกหลายๆคนเลยล่ะค่ะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นเพิ่มเพียบเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่างานนี้นะคะ กระแสวิพากษ์วิจารณ์มาเพียบเลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้นะคะว่าตัวตนที่แท้จริงหรือว่าความจริงจะเป็นยังไง ก็คงต้องคอยติดตามกันต่อไปละค่ะ และถ้ามีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ ทางเราก็จะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยล่ะค่ะ